สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะพบพ้อกันอีกแล้วจ้ากับหมอลำทำเกษตรมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งแปลงโคกหนองนาที่เฮ็ดยังบ่ทันถึงปีแต่มีรายได้เข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งแปลงของคุณแม่สมปองคุณสว่างพิกัดอยู่บ้านฝางเทิงตำบลฝางคำอำเภอสิรินธรเดี๋ยวมาพบพ้อกับเจ้าของแปลงเพิ่นเลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่
สมปองคูณสว่างค่ะ
พิกัดอยู่บ้าน
ฝางเทิง ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธรค่ะ
แม่เฮ็ดโคกหนองนามาโดนปานใดล่ะคะ
ห่วยยังบ่ทันถึงปีนะ
บ่ทันถึงปี
ค่ะ เดือนมิถุนาเนาะเพิ่น
มิถุนาจังถึงปีเนาะ
ค่ะ
แม่นี่ไม้ไผ่หยังคะนี่
อันนี้สร้างมนต์ค่ะนี่สร้างมนต์ค่ะ
สร้างมนต์มันออกนอละตัวแม่
ออกแล้วค่ะ ยังบ่ทันถึงปี
กินแล้วบ่คะ
บ่กินค่ะก็เอาไว้
เอาไว้เฮ็ดแนวเนาะ
ค่ะ เอาไว้เฮ็ดแนวก่อน
เอาไว้เฮ็ดแนวซะก่อนแม่ปลูกหยังแหน่ในนี่คะ
มีกล้วยหอม มีข่า มีตะไคร้ค่ะ ก็บางหม้องก็อาจจะปลูกเสริมแหน่ มีมังคุด ละมุดแหน่นะคะ มันก็ปลูกไปอย่างละต้นสองต้น
เอาเบิดซุแนวตัวนี้แม่
ค่ะ ค่ะ ยางนาก็มี มะฮอกกานีก็มีค่ะ
มาฮอกกะนี่บ่นี่แม่
ต้น
ป๊าดมันคืองามแท้
บาดนี้ก็มี อิหยังก็ พะยุงก็มีค่ะ
โอ้รวมใส่กันเบิดเลยเนาะจ้ะ
สักก็มีค่ะ มีหลายอย่างอยู่
มีหลายอย่างแฮงเนาะ
ปลูกอย่างละเล็กละน้อย
น้องนี่เลี้ยงหยังแม่
เลี้ยงปลาค่ะ
ปลาอันใดเนาะจ้า
ปลาตะเพียน ปลานิลค่ะ
รวมใส่กันเลยแม่นบ่คะ
ค่ะ ค่ะ
ป๊าดกล้วยหอมเพิ่นงามงามเดือนมิถุนาจะสิฮอดขวบปีเนาะแม่เนาะ
ร วมใส่กัน ค่ะ ค่ะ
ป๊าดสมางามคักแท้พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งแล้วเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องผู้กำลังเริ่มเฮ็ดโคกหนองนากำลังพัฒนาใหม่
ค่ะทางนั้นก็ อันนี้บ่ทันสวยหรอก อีกจักปีสองปีพุ่นน่ะกำลังเริ่ม
เพื่อสิเข้าที่เข้าทางเนาะแม่เนาะอันนี้สิเอาไปไสเนาะค่ะนี่
ค่ะ โอ้เพิ่นมาซื้อค่ะเพิ่นสั่ง
เพิ่นมาซื้อเนาะสิเอาไปขายเนาะ
ค่ะ ขายกิโลละ70 บาท แบ่งพี่น้องไปโคกหนองนาเทิงขายเทิงแถมได้ไผมาฮอดคุณสมปอง <laughs> มันแตกไปเองมันเบิดเลยบ่ได้ยากดอกเจ้าอย่าไปเฮ็ดให้มันยากนี่เด้คุณ
อัน ทั้งขายทั้งแถม <laughs>
การเลี้ยงแหนแดงคุณแม่ก็เฮ็ดแบบง่ายง่ายค่ะพี่น้อง
หมอลำทำเกษตรน่ะเพิ่นเฮ็ดก่อน แต่ว่าข้อยเฮ็ดบ่คือหมู่ดอก
เลี้ยงไปนำเลาะแปลงโคกหนองนาเพิ่นเลี้ยงนำคลองไส้ไก่เป็นรายได้เสริม
ผู้ใดมาฮอดเทิงแจกเทิงแถม เทิงขาย
ขายนำแม่นบ่แม่นี่
ขายค่ะกิโล70 บาท
เออ
ค่ะ อันนี้พันธุ์แท้แน่ไมโครฟินล่าผุนได้นี่เด้อ
อันตัวนี้ก็ขายอยู่บ่แม่นี่ นี่ขายอยู่บ่นี่
ขายคือกันซื้อมา2,000สิขาย3,000
นี่บ่ นั่นเพิ่นสงสัยน่ะเห็นบ่น่ะเพิ่นสงสัยน่ะ
สงสัย
ขายอยู่บ่นี่ตัวนี้ขายบ่นี่ ซื้อมา 2,000 แม่เราสิขาย 3,000 นี่เอาบ่นี่
เลาะขอบแปลงโคกหนองนาคุณแม่ก็สิใส่กล้วยหอมคาเวนดิชงามงามจ้า
ค่ะคุณแม่สมปองคะตั้งแต่เฮ็ดโคกหนองนามานี่มีอยู่มีกินเพิ่มขึ้นอยู่บ่คะ
โอ้ยบ่ได้ซื้อเลยเด้อค่ะเด้อปลาก็บ่ได้ซื้อกล้วยก็บ่ได้ซื้อบักน้ำบักโตนนะคะ หัวสินไข่
มีกินแบบบ่อึดบ่อยากคือเพิ่นว่าอีหลีล่ะพี่น้อง บ่ทุกข์ก็บ่ยาก บ่อึดก็บ่อยาก กล้วยเพิ่นมีแต่เครือใหญ่ใหญ่เบิ่งพู้นน่ะ เลาะขอบแคแตฮั้วมีตั้งแต่แนวกินแนวอยาก ผักบั่วหัวสิงไคหลายหลายพี่น้องเป็นตาออนซอนคือหยังเบิ่งแหน่พู้นน่ะ
ค่ะคุณแม่คะสุดท้ายละค่ะอยากให้คุณแม่ฝาก ถึงพี่น้องผู้ที่มักเฮ็ดเกษตรหรือว่าผู้ที่หาทางกลับบ้านเนาะผู้ที่กำลังสิเริ่มมาลงมือจั่งซี้อยากให้แม่ฝาก
ค่ะ
ให้ข้อคิดดีๆกับพี่น้องเราให้กำลังใจผู้เพิ่นเฮ็ดใหม่แหน่จ้า
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเด้อการเฮ็ดโคกหนองนาเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นเร็วเท่าใดแฮ่งดีนะคะก็จะบอกว่าเฮ็ดแล้วบ่มีผิดหวังเลยมีกินนะคะแล้วก็ได้แบ่งปันเหลือแจกแล้วก็ยังได้ขายนำนะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือเราเฮ็ดเองมันปลอดสารพิษนะคะเฮ็ดให้เรามีสุขภาพที่ดีนำนะคะได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งเงินนะคะได้ทั้งเพื่อนบ้านนะคะโอ้อันนี้ก็มีความสุขหลายอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเฮ็ดเลยเด้อค่ะนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อเนี่ยใส่ขี้ไก่ขี้งัวนะคะอันนี้ก็บ่ได้ฉีดบ่ได้พ่นสารเคมีหยังนะคะพี่น้องสังเกตบักถั่ว <laughs> เหลือแมลงเจ้าของก็จั่งกินนะคะคือจั่งปลูกกะหล่ำคือกันนะคะเหลือตัวด้วงหมอหนอนเจ้าของก็จั่งกิน
คุณแม่คะฝากเบอร์โทรศัพท์ แหน่จ้าหาพี่น้องอยากโทรหาจ้า
ค่ะเบอร์โทรศัพท์เด้อค่ะ 0894291470
อยากมาแบ่งปันพันธุ์แหนแดงแม่ขายอยู่บ่คะ
ขายอยู่ค่ะกิโลละ70 บาทไผอยากได้มาเลยเด้อค่ะไผมาถึงสวนนี่นะคะโอ้แถมให้ฟรีนำพร้อมนะคะ
เว้าเดี๋ยวนี้ทั้งแจกทั้งแถมแม่นบ่
ก็ เทิงแจกเทิงแถมค่ะ
ซื้อ2 กิโลแถม5 กิโลบ่แม่
<laughs> ปานพุ่นล่ะค่ะมาเลยค่ะบ่ต้องห่วงนะคะอยากได้หน่อกล้วยก็ จะแถมไปอีกนะคะ
ซื้อแหนแดงแถมหน่อกล้วยพุ่นบ่เดี๋ยวนี้
อันนี้ ค่ะจักหน่อยก็ข่าเฮาใหญ่นะคะก็สิแถมฮอดข่าพุ่นน่ะกำลังปลูกข่าแดง
ห่วย พอลุ้นอยู่ได้พี่น้องซื้อแหนแดงแถมข่าจักหน่อยนี่งัวน้อยออกแม่เราก็สิแถมฮอดงัวน้อยว่าจ้ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะพี่น้องเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจังค่อยพ้อกันขอบคุณคุณแม่สมปองหลายๆจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ